สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนๆช่อง Mummymai แม่บ้านศิลปินนะคะ วันนี้เห็นพวกเราแต่งตัวเต็มอย่างนี้ เราจะไปไหนกันคะเด็ก
Disney on Ice
ๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปดู Disney on Ice กันนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ Disney on Ice 2024 นะคะ เขาก็กำลังครบรอบ 100 ปีดิสนีย์ด้วย เขาจะมาจัดอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราเด็กๆ ตื่นเต้นอยากดูไหม โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ใหม่กับทัพทีมและน้องกนก จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศแล้วก็แสงสีเสียงการแสดงใน Disney on Ice แล้วก็จะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ Impact นะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่ Impact Arena เมืองทองธานีแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณซุ้มงานด้านนอกนะคะ ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะคะ ประตูเปิดกี่โมงนะ เรามารอบเย็นนะ รอบ6:30แต่เรามาถึงตั้งแต่4โมงเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาอีก 2 ชั่วโมงสำหรับเดินเล่น เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นตามซุ้มกิจกรรมที่พี่ๆเขาเตรียมไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะมาต่อคิวถ่ายรูปกันนะคะ ที่บ้านเอลซ่าใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ทับทิมง่วงนอน ยิ้มหน่อย สวยมากค่ะ โอ้โห โอ้โห สวยมาก ตอนนี้ก็จะเป็นพี่เขาก็จะมาขายเป็น program book นะคะนี่
ชอบคนไหนเป็นพิเศษคะในดิสนีย์
ชอบคนไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่ถามในดิสนีย์ชอบ character ไหนชอบตัวอะไรคะ
มินนี่เมาส์
ชอบมินนี่เมาส์น้องหนกชอบอะไรคะหนกชอบอะไรคะ
อยากลองหาค่ะ
หนูหาก่อน
ไม่ถูกมีหน้ารวม
เลือกไม่ถูกเลย
เดี๋ยวพี่แกะให้ดูมีหน้ารวมเจ้าหญิงด้วย
สรุปน้องหนกชอบใครนะ เทียน่าคนนี้ ว้าว เจ้าหญิงกบ ภายในงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อของจะต้องเป็นเงินสดนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพกเงินสดมานะ เขาไม่รับบัตรเครดิตแล้วก็ไม่รับเรามาดูคอลเลกชันของที่ระลึกปีนี้กันนะคะ นี่ก็จะเป็นเหล่าตัวการ์ตูน character ตุ๊กตา character ต่างๆนะคะ ราคาเพื่อนๆลองดูนะ ว่าเท่าไหร่ นี่ค่ะเขาก็จะมีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆเป็นเงินสดนะเขาไม่รับเครดิตไม่รับบัตรสแกน Hi hello it's only cash Okay thank you นี่แล้วเพื่อนๆก็สามารถสแกน
อะไรลูก
QR code ตรงนี้เพื่อรับส่วนลดสำหรับ Disney on Ice ในปีหน้าด้วยนะคะ
ตอนนี้เราหิวนะคะ เราก็เลยมา ทานข้าวกันก่อนเป็นข้าวเย็นเลย
ทับทิมกินอะไร
งำงน กับบะหมี่หมูแดงค่ะ
บะหมี่หมูแดง เมื่อกี้มีคนขอถ่ายรูปพวกเราเยอะเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าทับทิมน่ารักไงเนี่ยเป็นแม่มดมาลีฟิเซนต์ มีคนขอถ่ายรูปแม่ด้วยอะ <laughs> อันนี้คุณกนกกนกกินอะไรบอกเพื่อนๆสิ
เป็ดกับ
ข้าวหน้าเป็ดค่ะเพื่อนๆ ส่วนแม่ใหม่กิน บะหมี่ฮ่องกงค่ะ ของโปรดเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะหม่ำๆกันก่อน แล้วก็จะพาไปเดินต่อด้านในกันค่ะ
เราก็พาเพื่อนๆมาดูบริเวณด้านในกันเนาะ อันนี้นะก็จะเป็น backdrop ที่ทุกคนเขาจะชอบมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงไหนคะทัพทิม ตรงนี้แต่ว่าแถวยาวมากเลย เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันก่อนนะ ไป วันนี้เรา นั่งข้างล่างนะไม่ต้องปีนขึ้นไปข้างบนแล้วไป ก็จะมีเหล่าเจ้าหญิงตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยใช่ป่ะทัพทีม ไป จริงๆการแสดงเริ่มตอน 6:30 นะคะ แต่ตอนนี้ประมาณอีก 5 นาที 6 โมงเขาเริ่มเปิดประตูให้เข้าแล้วนะเพื่อนๆค่ะเริ่มเปิดประตูให้เข้าแล้ว
นี่ค่ะ
อยากเขา
อยากเข้าเลยเหรอได้ไปงั้นเราไปกันค่ะเดิน หาประตูของเราประตูที่ 13 ค่ะ ใครหาเจอบ้างดูเด็กอยากดูเด็กอยากดูเด็กตื่นเต้นนะคะ นี่ระหว่างทางก็จะมีพี่ๆมาขายไม้คทา น่ารักอันนี้มีแล้วปีที่แล้วก็มีอันนี้ อันไหน
มีเหมือนกันเลยใช่ไหม
มีเหมือนกันเลยแต่ไม่ได้เอามาวันนี้ค่ะ ไปขอบคุณนะคะ เหมือนไม้คทาเหมือนปีที่แล้วเลยเนาะทัพทีมทั้งของเอลซ่าที่เป็นคทาคล้ายๆแบบ snowflake กับ มิกกี้เมาส์ที่พ่น bubble ได้อะเนาะเหมือนปีที่แล้วเลย
โนเฟกกับน้องซื้อปองส่วนมิกกี้เมาส์หนูซื้อ
ใช่ ใช่ที่เป็น snowflake อะของทัพทีมแล้วก็ที่เป็นมิกกี้เมาส์ของกนกใช่ไหม
มิกกี้เมาส์ของหนู
อ๋อสลับกันอ๋อโอเค ระหว่างทางทัพทีมกับกนกมีคนขอถ่ายรูปตลอดเลยเพราะว่าชุดนางน่ารัก ดาราท่านหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโดนดักแล้วเพื่อนๆโดนตกไปหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวอยากถ่ายรูปกับ backdrop อันนี้นะคะก็จะมี2ราคาคือ420จะมีกรอบให้แล้วก็320ก็จะเป็นรูปถ่ายประมาณนี้ออกมาอย่างนี้เลยนะคะทัพทิมจะเอาใช่ไหมลูก โอเค ไม่อยากถ่ายเอาเดี๋ยวไปตกลงกันก่อนละกันนะ อ่ะแต่ก็บอกให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามีบูธอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะไป รับเงินสดเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังรอคิวให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ ตรง backdrop ตรงนี้จะมีพวกเซเลบพวกคนดังๆอะค่ะมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันของเราเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเราแต่งตัว character มาพี่ๆเขาก็เลยอยากให้เรามาร่วมสนุก ให้เราเล่าถึงความรู้สึกความประทับใจที่มาชม Disney on Ice ในวันนี้ค่ะ
ส่วนเด็กๆเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะน้องเป็นอะไร ทับทิมเป็นอะไรคะ เป็นเมเลฟิเซนต์นะคะ แม่ชอบมินนี่นะคะ
เราอยู่ตรงโซน B13 ไปเลย
ชอบอะไร
อากาศเป็นยังไงด้านในอะลูก
หนาว
อากาศหนาวแอร์หนาว
ค่ะ โซนนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก
B โอเคค่ะ เดี๋ยวตรงเข้าช่องแรกได้เลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวา
ขอบคุณค่ะ
B
B13 ค่ะ
BR 13
เออ อะไรสักอย่าง B R B เหรอ มีเจ้าหน้าที่ดูแลเราเป็นระยะระยะเลยนะเพื่อนๆ ไป ไป ตามพี่ไปเลยลูก นี่คือบรรยากาศด้านใน
โอ้
โอ้อันนี้แบบว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่แถวที่สองใช่ไหม
ปีนี้เรานั่งแบบแถวติดขอบเวทีเลยนะเพื่อนๆ แม่แบบใจปั้ม <laughs> ซื้อบัตรอันนี้ให้นะ ของหนกชอบไหมอ่ะ ไหนหอมแก้มแม่เป็นรางวัลหน่อยสิทับทีมหอมแก้มแม่เป็นของขวัญหน่อย ชอบไหมถูกใจไหมลูก
แม่คะแล้วจะมีคนมาบังข้างหน้าไหม
ไม่มีเพราะว่ามันเป็น step ค่ะ เพราะว่ามันเป็นต่างระดับกัน เด็กๆค่ะ แม่ขอถามหน่อยวันนี้เรามานั่งบนข้างๆใช่ไหมจากประสบการณ์ที่หนูเคยมา เด็กๆชอบแบบมุมด้านหน้าหรือมุมด้านข้างมากกว่ากันนะลูก
กิ๊กกิ๊กข้างค่ะ
หนูชอบมุมนี้เพราะอะไรอะลูก
เพราะว่ามันมองได้เยอะ
อ๋อ เพราะว่ามุมในการเห็นเวทีมันกว้างกว่านะคะ ใช่ไหมลูก แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงอากาศมันเย็น
อ๋อไอตอนนี้เหรอ
เพราะว่าใช่ เพราะว่าเป็นน้ำแข็งไง เพราะว่าถ้ามัน
Disney on Ice
ใช่ เพราะว่ามันเป็น Disney on Ice ก็เลยต้องเย็น เพราะว่าถ้าเขาปรับแอร์ให้มันร้อนน้ำแข็งอาจจะละลาย พอน้ำแข็งละลายมันก็จะทำให้อะไรคะ
เล่นไม่ได้
พื้นมันลื่นและอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับนักแสดงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบริเวณว่ามุมที่เรามองออกไปเป็นยังไงนะ นี่ค่ะ เวลามองออกไปนะ ก็จะเป็นมุมข้างๆอย่างนี้เลย ปกติเราจะนั่งแบบชั้น2ขึ้นไปเนาะ แต่วันนี้แบบปีนี้พิเศษหน่อยอยากให้เขาแบบตื่นเต้นว้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่นั่งนี้ให้เขานะคะ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ เพราะว่าการแสดงจะเริ่มขึ้นที่ 6:30เนาะแต่ตอนเนี้ย 6:15เหลืออีก15 นาที แต่ว่าเขาก็จะเปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็อากาศข้างในก็เย็นเนาะไม่ร้อนเลยอ่ะเพื่อนๆ แต่งตัวกันมาเต็มเด็กๆ แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอะไรน่ารักมากเลยใช่ไหมน้องน
ใช่ค่ะ
ก วันนี้คนขอถ่ายรูปน้องนกเยอะไหม เยอะค่ะ ทับทิมชอบให้คนถ่ายรูปด้วยไหม
ชอบค่ะ ตรงนี้สวยมากเลย
ตอนนี้สวยมากเลย ถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากจะมา paint หน้าอย่างน้องทับทิมอย่างเงี้ยต้องมาให้เร็วเนาะ เพราะว่าแถวยาวมาก ขนาดเรามาต่อแถวเป็นคนที่สองเลยใช่ไหมทับทิม ก็ยังใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะ แล้วก็พอหันไปแป๊บเดียวแถวยาวมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะมา paint หน้าอย่างน้องทับทิมอย่างเนี้ย เพื่อนๆต้องมาให้เร็วเลยนะคะ
เต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมอีก5 นาที
ตื่นเต้นหรือง่วง <laughs> อุ้ยทับทิมพาใครมาด้วยเนี่ย
อิฟฟี่
ดิฟฟี่ค่ะ จ้าเอ๋ มีเด็กงอน เพราะว่าอยากดูเร็วๆใช่ไหมทับทิม <laughs> จ้าเอ๋เด็กงอน เด็กอยากดูเร็วๆใช่ไหมลูก
มาแล้ว
รอบนี้เป็นรอบแรกเลยนะคะเพื่อนๆ มาแล้ว เริ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ พิธีกรเดินมาแล้วใช่ไหมทับทิม ทับทิม พี่พิธีกรมาหาทับทิมแล้วเปล่า มาแล้ว
Hello welcome Thailand สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเสียงให้ Disney on Ice หน่อยได้ไหมคะ
เรามาดูที่การแสดงโชว์แรกใน Disney on Ice 2024 กันนะคะ โชว์แรกจะเป็นโชว์ของ Mary Poppins นะคะ เป็นโชว์พิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนหน้านี้ใน Disney on Ice นะคะ ที่ใหม่เคยดูเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของดิสนีย์เลยนะคะ วันนี้เขาก็เอามาถ่ายทอดลงบนลานสเก็ตน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมิกกี้เมาส์แล้วก็เพื่อนๆของเขานะคะ มาเปิดตัวนะคะ ก็จะมาในธีมของ Road Trip นะคะ เหมือนกับว่าจะพาเพื่อนๆนะคะ ท่อง ผจญภัยไปกับเขาโดยขึ้นรถไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ พาไปร่วมสร้างบรรยากาศดีๆ สร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะคะ แบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะพี่มิกกี้มินนี่แล้วก็พี่โรนัลด์ดักกูฟี่นะคะ ก็พาทุกคนขึ้นรถไปด้วยกันเป็นขบวนคาราวานนะคะ ไป road trip ด้วยกัน ซึ่งก็จะมีเด็กน้อยผู้โชคดีได้นั่งอยู่ที่ท้ายกระบะรถด้วยนะคะ Character ต่อมานะคะ ตัวการ์ตูนต่อมาที่ได้มาโชว์ใน Disney on Ice ก็จะเป็น The Incredibles นะคะ ก็จะเป็น Family ของเขาครบทีมเลยนะ มาทั้ง Mr. Incredible Elastigirl นะคะ Violet Dash แล้วก็ Jack Jack นะคะ ก็มาช่วยร่วมสร้างสีสัน แล้วก็ประสบการณ์ดีๆ ให้กับแฟนๆ ที่รัก Disney on Ice ทุกคนนะคะ ก็เหมือนกับว่ามาช่วยแบบเบรกรถน่ารักมากๆเลยนะคะ โชว์ต่อไปนะคะก็จะเป็น character ของอะไรคะน้องหนก
โมอาน่า
โมอาน่าแล้วก็มาอินะคะ รวมถึงชาวเกาะเนี่ยมาเต้นระบำให้เราดูอย่างสนุกสนานเลยน้องหนกชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
นะคะแล้วก็แบบรู้สึกแบบสมจริงสมจังนะ เพราะว่า prop ที่เขานำมาแสดงอ่ะมีกล้วยมีกระจาดมีอะไรแบบสมจริงมากเด็กๆว้าวไหมน้องหนกว้าวไหมลูก
ว้าว
น้องหนกชอบตอนไหน
ชอบตอนที่เขาเต้น
เออชอบตอนที่โมอาน่าเล่นนะคะ นักแสดงทุกคนแข็งแรงมากๆเลยใช่ไหมน้องกนก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเราก็ดูนะคะ แล้วก็การแสดง production เขายิ่งใหญ่มาถึงตอนนี้นะคะ พี่โมอาน่าเขาก็มาร้องเพลงที่เป็นเพลงฮิตในเรื่องภาพยนตร์โมอาน่านั่นก็คือเพลง How Far I Will Go นะคะ แล้วก็นี่คือไฮไลท์ของเขาก็คือเรือใบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งนะคะ ที่เขาออกมาร้องกับมาอีก็คือเพลงYou're Welcome นะคะ ก็เป็นเพลงดังของละครโมอาน่าเหมือนกัน แล้วก็การแสดงน่ารักมากเลย เราก็เพลิดเพลินไปกับการแสดงของเขาใช่ไหมน้องนก
ใช่ค่ะ
น้องนกอยากขึ้นเรือโมอาน่าไหม
อยาก
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศน้องกนกก็คือดูตาไม่กระพริบเลยยายคนนี้ชอบดูการแสดงอยู่แล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่แล้วมาในซีนต่อมานะคะ ก็จะเป็น character ของอะไรอันนี้น้องนก
เอลซ่ามี bubble ด้วย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเอลซ่า อันนา แล้วก็บับเบิลที่ปล่อยลงมาจากฟ้าใช่ไหมคะทำเป็นหิมะจำลอง ผู้ชายเขาชื่ออะไรนะน้องหนกจำชื่อได้ไหมนะ
ผู้ชายเขาชื่อคริสตา
คริสตาฟก็มาด้วยใช่ไหมคะ นี่แม่ใหม่ก็ชอบมากเลยนะคะ อลังการแสงสีเสียงครบมากเลยนะ แถมมีหิมะแล้วที่เรานั่งอ่ะ ก็อยู่ด้านหน้าแล้วหิมะมันตกใช่ไหมหิมะเป็นอะไรลูก
พี่มาเป็นแบบ bubble ที่มันเป็นแบบวงกลมมันมาเปิดหัวหนูและหนูก็จับได้ด้วย
ชอบไหม
ชอบมาก
น้องหนกรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเอลซ่าไหมลูก
รู้สึก
ปีหน้าไปอีกไหม
อยากไปอีก
ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่พวกเราเอามาให้เพื่อนๆได้ดื่มด่ำชมไปด้วยกันโอลาฟก็น่ารักมากๆเลย เด็กๆเขาก็ตื่นเต้นกับหิมะแบบเอามือ เห็นไหมคะว่าการไปดู Disney on Ice เนี่ยก็สร้างจินตนาการอันล้ำเลิศให้เด็กๆได้ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่น้องหนกเล่นหิมะใหญ่เลย แล้วนี่ก็จะเป็นเหล่าตัว character ในการ์ตูนของ Frozen นะคะ The Frozen ก็มาร่ายรำนะคะ มีผึ้งมีสัตว์อะไรเป็นพวกแมลงนะ แล้วก็มาเล่นร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้องกนกชอบตัวอะไรคะ
ตอนนี้น้องกนกชอบทีอาน่ากับโอลา
และใครกำลังมาเนี่ย
เอลซ่า
เอลซ่ามา แล้วเขาเปิดตัวด้วยเพลงอะไรน้องหนกจำได้ไหม
เดลิแก เดลิแก
ใช่เขามาเปิดด้วยเพลง Let It Go และเด็กๆทุกคนก็ร้องได้เสียงดังกระหึ่มฮอลเลยใช่ไหมลูก น้องหนกร้องได้ไหม
ร้องได้
ใช่แม่ก็ได้ยินเสียงหนกร้องตอนนั้นนะเนี่ยเอลซ่าเห็นไหมยืนอยู่ท่ามกลางหิมะเลยนะคะ แล้วปีนี้นะคะเขาอลังการเขาเปลี่ยนจากฉากที่เคยมีเมื่อปีก่อนๆเนี่ยจะเป็นฉากจริงใช่ไหมคะแต่เขาใช้เทคโนโลยีเข้ามานะคะ ฉากก็จะเลยจะเป็นพวกแบบจอ LED อะไรอย่างงี้ก็ให้ความทันสมัยความสมจริงไม่แพ้กันนะคะ นี่เห็นนักแสดงไหมแข็งแรงไหมน้องกนก
แข็งแรงมากเลย
เห็นไหมพี่เขาแบบต้องซ้อมเยอะมากเลยนะกว่าจะเป็นแบบมาแสดงอย่างนี้ได้เขาทุ่มเทขนาดไหนน้องหนกเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
หอมแก้มไปหนึ่งฟอดนี่ก็จะเป็นพี่เอลซ่ากับน้องอันนา มาเต้นระบำกันนะคะ น่ารักมากเลยแล้วพอซีนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอะไรคะ
Lion
Lion King มีสัตว์น่ารักน่ารักมามากเลย อันนี้ก็ตัวอะไรลูก
หนูชอบตัวหนูพี่ส่วนพี่ชอบตัว Lion King
โอ้พี่ชอบ Lion King ใช่ไหมคะ แม่ชอบฟลามิงโกเพราะว่าก็น่ารักดี
หนูชอบตอนที่พี่เขาถ่ายรูปและโดนลิงตัวแสบจิ้มตูด
<laughs> จิ้มก้นพี่พิธีกรโดนลิงจิ้มก้นนะ พระเอกกับนางเอกเขาก็มาโชว์สเก็ตลีลาสเก็ตแบบ strong ในชื่อบทเพลงว่า Can you feel the love tonight พอไหม <laughs> เป็นเพลงที่แม่ใหม่ชอบนะโรแมนติกมากๆเลย แล้วก็แบบเพื่อนๆเหมือนไม่ได้มาดูไอซ์สเก็ตอะเหมือนมาดูกายกรรมอะเพราะว่าท่าทางอะไรคือแข็งแรงและ strong มากคุ้มค่าบัตรมากๆแบบ
ทับทิมชอบสัตว์ตัวไหนสุด
สุดยอด
Lion King กนกชอบสัตว์ตัวไหน
หนูตัวนั้นน่ะ
อะไรนะ
หนูตัวนั้นที่เต้นกับคนผู้ชาย
ชอบหมูป่าเหรอ
หมูดิ ไม่หนูอันนั้นน่ะที่เต้นกับคนผู้ชายอันนั้น
ตอนนี้นะคะนักแสดงจากซีนของอะไรลูกเรื่องอะไร
เรื่อง Lion King จะจบแล้ว นักแสดงจะเข้าไปแล้วค่ะ
ใช่ทุกคนก็มาโชว์ตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปพวกเราก็ได้เบรกแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรกนะคะเขาก็จะมีการเบรกเพื่อที่จะให้ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆเขาก็อยากจะกินขนมก็เลยพาเขามาที่บูธที่ขายน้ำแข็งใสแล้วก็พวก cotton candy อย่างเงี้ยนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ทับทิมเอาแบบไหน อันนี้เป็นแบบ refill ได้ด้วยนะ ใช่ไหม นี่ ทับทิมหันมาหน่อย กินได้ไหมลูก อร่อยไหมน้องหนู ระวังจะหก อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ใช้ช้อน ถือก่อนจับก่อนลูก เก่งมาก พอหลังจากเบรกเสร็จนะคะ พอเข้ามาก็จะเป็นเรื่องอะไรน้องโหนกเรื่องนี้จำได้ไหมลูก
เรื่อง
Toy อะไร
Toys R Us
Toys R Us ไม่ใช่ Toy Story นะคะ ก็จะมีคุณลุงลุงกำนันอันนี้ มีอะไรนะ ตัวบัซไลท์เยียร์ใช่ไหมแล้วก็มีตัวอะไรนะที่เขากำลังหากันน่ะ
ตัว
ฟอกอะไรนะ
ฟอกกี้
ใช่ฟอกกี้อยู่ไหนฟอกกี้อยู่ไหนเนี่ย
ฟอกกี้อยู่ในถังขยะ
น้องหนกรู้ไหมลูก
รู้ค่ะ
ใช่เขาก็เป็นการแสดงที่การดู Disney on Ice นะคะ ก็เหมือนละครเวทีแล้วก็musical อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นการสื่อสารมากกว่า 2 ทางนะ เพราะฉะนั้นผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยสามารถมีส่วนร่วมกับเขาได้ด้วย เขาก็จะมีเกมให้เล่น คือนักแสดงจะโยนลูกบอลมาแล้วก็ให้พวกเรารับใช่ไหมน้องหนกสนุกไหม
สนุกแต่น้องหนกรับไม่ได้ดึงอยากสนุก เพราะจะได้ไม่ต้องหนัก
แล้ว ใช่พอมาซีนต่อมานะคะ ก็จะเป็นซีนของอาลาดิน น้องหนกรู้จักอาลาดินไหม
รู้จักเป็นของแจสมิน
ใช่ มีจัสมินกับอาลาดินใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องราวรักต่างชนชั้นของเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์กับเด็กน้อยชาวบ้านเลยนะคะ ชื่อว่าอะไรอาลาดิน ใช่ไหม เขาก็ไปขอพรให้เจ้ายักษ์น้อยเนี่ย ช่วยยักษ์ไม่น้อยสิยักษ์ใหญ่เลยเนาะยักษ์จินนี่อ่ะให้พรเขาให้สามารถที่จะพิชิตใจของเจ้าหญิงได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือจินนี่แล้วที่ตะลึงคือเขาสามารถหานักแสดงจินนี่ได้เหมือนวิลสมิธมาก ๆ เลยค่ะ นี่เด็กๆก็ดื่มด่ำกับการชมมากๆเลยนะคะ และไฮไลท์ในวันนี้ที่เป็นสุดยอดของความประทับใจของเราก็คืออะไร
ได้ไปนั่งข้างหน้าเวที
ใช่กาโนกับทับทิมนะคะ ได้ไปนั่งแบบชิดติดขอบเวทีเลยเพื่อดูอาลาดินไลฟ์นะคะ ซึ่งการแสดงอาลาดินในครั้งนี้นะ เด็กๆรู้ไหมว่าไม่ได้หาดูง่ายๆนะ เป็นการแสดงที่เขานำมาเพื่อเฉลิมฉลองดิสนีย์ในวาระที่เขาครบ 100 ปีเลยนะลูก ถือว่าหนูว่าโชคดีมากๆเลย ไม่ใช่ว่าอลาดินไลฟ์เนี่ยจะมีทุกโชว์นะ มีโชว์นี้แล้วก็แบบแม่เองก็เพิ่งเคยเห็นในครั้งนี้พร้อมๆกับพวกหนูเหมือนกันดูสิ
มันจะมีน้อยเหรอ
ใช่ มีน้อยไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ ที่ดิสนีย์เขาจะมาเอามาแสดงใน Disney on Ice ค่ะ
แล้วก็มีพี่ถ่ายรูปหนูด้วย
ใช่ มีพี่ๆถ่ายรูปเพราะว่าพิธีกรบอกว่าจะเก็บภาพของคนที่มาร่วมงาน คนที่มาร่วมการแสดงเนี่ยทุกคน แล้วก็จะขึ้นหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยนะ อันนี้คือโอ้โห เห็นไหมทั้งสลิง ทั้งแสงสีเสียง เพลงที่เขาใช้ในเพลงนี้ก็คือเพลงอะไรนะอาโฮ
New World อาจารย์
เพลง A Whole New World นะคะ จริงๆ พอแบบได้ฟังทั้งแสงสีเสียงเนี่ยมันครบ ฟินมากเลยอ่ะก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ไปชมกันนะคะ เขาจะแสดงตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมถึง 31 มีนาคม 2567 นี้นะ ก็ถ้าไปก็อย่าลืมแต่งตัว character น่ารักน่ารักไปถ่ายรูปกันนะ
หนูแต่งตัวเป็นอะไรเซนมีแต่คนมาถ่ายรูป
โอ้โหใช่เพราะชุดมันน่ารักค่ะ แล้วหนูก็น่ารักด้วยลูกเห็นไหมแม่ก็ไปแอบถ่ายอยู่ตรงขอบเวทีบันทึกภาพให้หนูนะ เก็บไว้ดูตอนโตไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย ขอบคุณค่ะพี่ๆก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
และก็นักแสดงเห็นไหมอลังการมากเลยทั้งอลาดินแล้วก็จัสมินแบบแข็งแรงแสดงว่าเขาต้องฝึกซ้อมกันนานมากเลยนะ กว่าจะมีแบบนี้ให้เราดูได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเด็กๆก็ได้เวลาพอจบเพลงเริ่มจบเพลงพี่เจ้าหน้าที่เขาก็มาจับเด็กๆให้ save ให้เด็กๆลงมาอย่างปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นซีนสุดท้ายคือรวมเจ้าหญิงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เจ้าหญิงทั้งหมดก็ออกมาโชว์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาพันเซลซินเดอเรลล่าแอเรียลนะคะ มีหลากหลายเลยมีสโนไวท์ด้วย แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เราได้เจอ character ทุกตัวเลยเนาะ และปีหน้าเนี่ยจะมีซีนของเจ้าหญิงเบล มีแอเรียลด้วยแม่จับตามองมากเลยนะ อยากไปดู แล้วก็จะมีราพันเซลด้วย ปีหน้าเราสามคนพลาดได้ไหมลูก
พลาดไม่ได้
เดี๋ยวแม่ก็จะจองตั๋วที่ชิดติดขอบเวทีอย่างนี้ให้หนูอีก เพราะแม่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าบัตรมากๆเลยนะ กับการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดติดขอบอย่างเงี้ยแล้วแบบมันได้ประสบการณ์อะไรดีๆเยอะเลย น้องหนกฟินไหมลูก
ฟิน หนูเห็นพ่อซุปเปอร์ฮีโร่มันน่าจะเป็นลูกโป่งเพราะมันฟิฟี่
อ๋อใช่เขาใส่ชุดลูกโป่งให้ดูตัวแน่นๆนี่ไงเห็นไหมแม่ได้รับแม่ได้ก็โดนถ่ายรูปเหมือนกันแล้วก็ขึ้นหน้าจอมอนิเตอร์ เวลาผ่านไปไวมากเลยอะจบแล้วอะเพื่อนๆยังสนุกอยู่เลยใช่ไหมน้องโหนก
ใช่อยากดูอีก
อยากดูอีก สนุกมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุก
สนุกพี่ทับทิมรู้สึกยังไงบ้างลูก
สนุกค่ะ
สนุกแล้วหนูชอบอะไรที่สุดอ่ะ
หนูชอบ
หนูชอบอะไรที่สุด
อันแรกเลย
อันแรกที่เป็นแบบเหมือนคาวบอยเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วน้องกนกชอบอันไหนคะ
อันที่เป็น Lion King
Lion King แล้วรู้ไหมว่าแม่ชอบอะไร แม่ชอบตอนที่ทับทิมกับกนกอ่ะได้ไปนั่งหน้า stage ดูอาลาดินกับจัสมิน หนูรู้สึกยังไงบ้างลูก บอกเพื่อนๆสิเซอร์ไพรส์ไหม รู้สึกแบบ exclusive ไหมลูกพิเศษมากเลยไหม เห็นไหมได้ดูแบบใกล้ขอบเวทีเลยเนอะสุดยอดเลยอ่ะ โชคดีมากๆเลย
แม่อยากดูมู่หลานไหม
อ๋อมู่หลานเหรอเออปีนี้ไม่มีมู่หลานเนาะแล้วก็ไม่มีลาพันเซลที่แม่ชอบอ่ะ ปีที่ผ่านๆมาแม่ชอบลาพันเซลด้วยเพราะลาพันเซลเขาจะแบบ
โหน
โหนลงมาแต่อันนี้ก็ว้าวมากแล้วนะแบบการแสดง
หนูชอบนางเงือกเพราะนางเงือกมันปล่อยเชือก
อ๋อมีด้วยเหรอ แต่ปีนี้ก็ถือว่าโอเคมาก10คะแนนเต็มให้เท่าไหร่ลูก
500
ให้100 ดาว
10
ให้10เต็มเลยแม่ก็ให้ 10 เต็ม
ให้ 10 หนูให้10
ใช่ เพราะว่าสนุกมากใช่
10 อย่างเดียว
สนุกมาก ๆ เลย ไปเดี๋ยวเรา เดินไปที่รถกัน <sighs> วันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ เด็ก ๆ ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ หลากหลายมากเลยอะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยกับที่มาในวันนี้